วันนี้ผมจะมา สอนฟาร์ม ฟาร์มในเราบอกอ่าในนี้ ว่าจะต้องฟาร์มถึงเลเวลไหน ตอนนี้มาอยู่ที่ หน้าแรกก็จะต้องมาฟาร์มตรงนี้เลเวล เลเวลศูนย์เขาก็จะให้ฟาร์มจนไปถึงเลเวลสิบพอเลเวลสิบมาถึงตรงนี้เราก็มาตรงนี้เลย มารับ quest ตรงนี้ เขามารับ quest ตรงนี้เสร็จ ฟาร์มไม่ถึงยี่สิบ พอฟาร์มถึงยี่สิบเสร็จปุ๊บ มารับ quest ตรงนี้ฟาร์มถึงยี่สิบเสร็จปุ๊บ มาฟาร์มตรงนี้ถึงสามสิบ สามสิบถึงห้าสิบจะฟาร์มจะไปเกาะอื่น และเกาะนี้และตรงนี้ก็จะมีความสามารถได้รับดาบ นั่นคือดาบอันนี้ดาบที่สี่นี่นี่แหละ คนอื่นเขาตีอยู่เดี๋ยวเราไปช่วยเขาตีดีกว่า ดาบก็จะอาการแบบนี้แหละ จะไปเกาะอีกเกาะหนึ่ง แป๊บนึงนะ ขอดูเกาะก่อน ไม่ค่อยไปค่อยไปไม่ได้ค่อยไม่ได้ไปเกาะละ โอเค ก็จะไปทางด้านฝั่งของ ฝั่งเรือนะฝั่งทางฝั่งของเกาะเลเวลหนึ่งนะ นี่ ก็จะมาอยู่กันที่เกาะ อือเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว กูมาถูกเกาะปะเนี่ย อ๋อมาผิดเกาะมาผิดเกาะมาที่ผิดเกาะโทษทีโทษที มาผิดเกาะ นี่มาเกาะนี้ เกาะทางด้านเลเวลหนึ่งนะโทษทีครับเมื่อกี้ผมมาผิดเกาะ ก็มาฟาร์มเกาะนี้นะครับฟาร์มตั้งแต่ตรงนี้นะครับ ตรงนี้มา save กันด้วยนะตรงนี้มา save กันตรงนี้บ้านฟ้า ส่วน มาฟาร์มตรงนี้เลเวลห้าสิบ มาฟาร์มตรงนี้ ให้ให้ถึงเลเวลให้ถึงเลเวลประมาณเดี๋ยวผมขอไปดูก่อนตรงนั้นเลเวลเท่าไหร่ สามารถมาฟาร์มสองที่ได้นะ จะฟาร์มสองที่ก็ได้ตรงนี้กับ ตรงนั้นนั่นตรงนั้นเลย นะตรงนั้น แล้วก็ขึ้นมาฟาร์มข้างบนนะครับฟาร์ม เลเวลห้าสิบถึงเลเวลเจ็ดสิบห้า พอฟาร์มเลเวลเจ็ดสิบห้าถึงเลเวลหนึ่งร้อย พอฟาร์มเลเวลหนึ่งร้อยปุ๊บก็ไปเกาะใหม่ได้เลย เดี๋ยวนะเรือใครจะพัง ตำรวจเรือใครจะพังครับ ถึงที่ ไปเลเวลหนึ่งร้อยเลเวลหนึ่งร้อยก็จะอยู่ข้างหน้าอยู่ข้างหน้าเราเลย ก็จะฟาร์มถึง ตรงนี้ ติกะ เกะกะ <laughs> ขอโทษนะ แล้วขอโทษ จะมา save ตรงนี้ได้ครับข้างในบ้านนี้จะสามารถ save ได้นะอย่าลืมมา save มันด้วย แต่นี้ขอดูก่อน โอเคแล้วก็มาฟาร์มตรงนี้นะเลเวลหนึ่งหนึ่งร้อยหนึ่งร้อยหนึ่งร้อยอ๋อผิดอันนี้ต้องอันนี้ หนึ่งร้อยอันนี้เลเวลหนึ่งร้อย มาฟาร์มตรงนี้นะครับเลเวลหนึ่งร้อยจะฟาร์มได้สองตัวนะ สองตัวตรงนี้ ตรงนี้กับ ตรงนี้ แป๊บนึงนะ ขอข้ามก่อน พอฟาร์มเลเวลถึงหนึ่งร้อยปุ๊บให้มา ฟาร์มถึงเลเวลหนึ่งร้อยยี่สิบแล้วก็มาตรงนี้ มันจะมีให้จัดการ หนึ่งร้อยสิบเผ่าตัวเดียวนั่นคือตรงนี้ คนเดียวตรงนี้นี่แหละ หนึ่งร้อยยี่สิบมาฟาร์มตรงนี้ได้ พอฟาร์มถึงเลเวลหนึ่งร้อยยี่สิบปุ๊บ ก็ให้ขึ้นมาบนนี้จะเป็นเลเวลหนึ่งร้อยสี่สิบห้าตรงที่รับ quest ก็จะต้องอยู่อยู่ตรงนี้ขึ้นมาทางขึ้นตรงนี้ ทางขึ้นตรงนี้ขึ้นมาก็จะเจอกับที่นั่นเลย ต่อไป ขอไปดูแผนที่ก่อน ก็ไม่ค่อยรู้เท่าไหร่ ต่อไปเลเวลถึงหนึ่งร้อยไปฟาร์มที่เกาะ เกาะอันนี้เกาะอะไรอ่ะเดี๋ยวพาไปดู ขออนุญาตหาเกาะแบบไม่เจอหาไม่เจอ น่าจะฝั่งนี้ ใช่ใช่ใช่ฝั่งนี้ พอฟาร์มมาถึงตรงนี้จะเป็นเกาะ ทางด้านนี้เลยทางด้านนี้ ก็จุด save ก็จะอยู่ตรงนี้จุด save ก็จะอยู่ จุด save ก็อยู่ตรงนี้นะก็มา save กันได้ จุด save ต่อไปเราก็จะมาอยู่ตรงนี้ ตรงนี้จะฟาร์มถึงเลเวลหนึ่งร้อยแปดสิบ หนึ่งร้อย หนึ่งร้อยสี่สิบห้ามาฟาร์มถึงหนึ่งร้อยแปดสิบ พอฟาร์มถึงหนึ่งร้อยแปดสิบก็ให้มา ตรงที่รับ quest ก็จะตรงที่รับ quest ก็จะอยู่ตรงเออเดี๋ยวนะ ตรงที่เราคิดจะอยู่ตรงนั้นหนึ่งร้อยแปดสิบส่วนตรงนี้ หนึ่งร้อย ยี่สิบ ก็จะมา อันนี้ใครอะ หนึ่งร้อยแปดสิบแล้วตรงนี้อยู่ตรงไหนอะ ขอหาแป๊บ มุก อ๋อรู้แล้ว ตรงนี้เหมือนเขาจะบักมั้ง ให้ฟาร์มเลเวลหนึ่งร้อยแปดสิบมาถึงเลเวลสองร้อยสามสิบนะ ตรงนี้ก็จะมีโอกาสลุ้นรับดาบ ดาบอันเนี้ย จะโอกาสมีโอกาสลุ้นรับดาบ พอลุ้นรับดาบปุ๊บก็มาตรงนี้ อีกอะ ให้มาตรงเกาะเรือเกาะเรือ เราจะซื้อเรือซื้อเรือตรงนี้ได้นะ ต่อไปไปเกาะเรือ พอไปเกาะเรือเสร็จเดี๋ยวจะนำทางไปรอบ เดี๋ยวมาเกาะหนึ่งร้อยก่อน มาดู มาดูแผนที่ ตกระวังถ้ามีใครมีผลแล้วอย่าลงไปในน้ำเพราะคุณอาจจะตายได้ ต่อไปเป็นเกาะ เกาะเรือก็จะอยู่ฝั่งแผนที่ก็คือฝั่งทางด้านฝั่งซื้อเรือนะ ก็จะฟาร์มถึงตรง นี้ เลเวล สองร้อยห้าสิบก็จะฟาร์มอยู่ตรงนี้ เลเวลสองร้อยห้าสิบ เออเลเวลสองร้อยห้าสิบปุ๊บ ให้ขึ้นมาด้านบน เขาก็จะมีให้ลุ้นอะไรก็ได้เลเวลสามสิบก็จะให้มาฟาร์มตรงนี้ คนเดียว ฟาร์มแม่บ้านพ่อบ้านนะ เสร็จปุ๊บ ไปฝั่ง เสร็จปุ๊บให้มา ให้ฟา ให้ฟาร์มถึง นี่เลเวลห้าสิบสามร้อยห้าสิบก็จะมาฟาร์มตรงนี้ได้ ก็เดี๋ยวขอไปดูก่อนว่าต้องเลเวลอะไร จะได้เขียนไว้ให้ สามร้อยถึงสามร้อยห้าสิบ ต่อไปก็จะเป็นทางด้านของเกาะทรายแล้ว ทางด้านของเกาะทรายก็จะเป็นฟาร์มไวหน่อย เพราะเนื่องจากมันมีแค่หนึ่งตัว ถ้ามีหลายๆตัวจะจะฟาร์มจะฟาร์มช้าคือจะฟาร์มช้าลง ทางด้านถึงมาทางด้านเกาะทรายก็จะเป็นเกาะ ห้าร้อย เกาะห้าร้อยนะ จุด save ก็จะอยู่ตรงนี้เลยจุด save ส่วนเลเวล เก้าร้อยยี่สิบห้าก็จะอยู่ตรงนี้ เดินมาหน่อยมันจะอยู่ในนี้นะเลเวล สองร้อย ยี่สิบห้าก็ฟาร์มตรงนี้จนมาถึง จนมาถึง ขอดูก่อน เลเวลหกร้อยยี่สิบห้า ฟาร์มมาถึงตรงนี้เลเวลหกร้อยยี่สิบห้าเสร็จปุ๊บ ฟาร์มเสร็จปุ๊บตรงนี้ให้มา ถึงเลเวลเจ็ดร้อย เจ็ดร้อยยี่สิบห้านะ แต่เลเวลเจ็ดร้อยเนี่ยเราอาจจะ ไปฟาร์มเลเวลสองร้อยสี่สิบก่อนได้นะนี่เลเวลสองร้อยสี่สิบจะอยู่ตรงนี้ มาฟาร์มก่อนก็ได้นะเลเวลสองร้อย สี่ร้อยเจ็ดสิบ สี่ร้อยปกติพูดผิด จะอยู่ทางด้านฝั่งนี้ จะเป็นเกาะของหิมะ ทางด้านนี้เลย มีคนตีอยู่ด้วย เลเวลสี่ร้อยก็จะมา ที่ save ก็จะอยู่ตรงนี้เลยที่ save ไปไหนแล้วไปไหนแล้วที่ save อยู่นี่ปะ อ๋อที่ save อยู่ในนี้ก็มา save กันได้ ฟาร์มเลเวลแรกก็จะต้องฟาร์มแบบนี้แต่ตรงนี้จะฟาร์มช้าลง เลเวลสี่ร้อยบวกนะ ก็จะฟาร์มจนมาถึงเลเวลตรงนี้ ตรงนี้เลเวลสี่ร้อยห้าสิบ เลเวลสี่ร้อยห้าสิบปุ๊บมาฟาร์มถึงตรงนี้ มาถึงเลเวลห้าร้อย ก็จะฟาร์มตรงนี้ นี่ตรงนี้เลย โอเค เลเวลสี่ร้อยเนี่ยเราควรมาฟาร์มตรงเกาะทรายนะ แต่เราข้ามมาเกาะทรายเกาะทรายคือรีวิวไปหมดแล้ว เดี๋ยวขอดูแผนที่ก่อน ฮุบอะไร ตอนนี้ก็มาถึงเกาะเรียบร้อยเดี๋ยวขอดูแผนที่ก่อน ไม่ค่อยรู้แมปเกาะใหม่นะ เกาะสี่ร้อยฟาร์มไม่ถึงเกาะห้า ห้าร้อยยี่สิบห้าฟาร์มเกาะถึงห้าร้อยยี่สิบห้าไปถึงเกาะหนึ่งพัน เกาะหนึ่งพันเดี๋ยวจะพาไปเอ้ยไม่ใช่เกาะหนึ่งพันเกาะท้องฟ้าเกาะท้องฟ้าก็อยู่ตรงนี้เลย นี่ทางด้านของเกาะที่เป็นสองล้อสองล้อแบบนี้คือเลเวล หนึ่งร้อยจะอยู่ทาง ของด้านหลังของเกาะทรายก็จะอยู่ตรงนี้ ใช้เวลาบินไปหน่อยจ้า ตอนนี้ก็มาถึงเกาะ เกาะลอยฟ้าเรียบร้อย มาถึงเกาะลอยฟ้าปุ๊บจุด save ก็จะจุดอยู่ข้างนอกเลยแต่เราจะเข้าไปเกิดข้างในนะถ้าเกิดว่าเราตาย ตรงนี้ก็จะเป็นที่ซื้อฮาคิแต่ไม่รู้เป็นฮาคิอะไรนะ ฟาร์มถึงเลเวลแปดร้อยเลเวลแปดร้อยตรงนี้ ฟาร์มเลเวลแปดร้อยไปถึง ขอขึ้นไปดูข้างบนก่อน เฮ้ย ว่าขอบินเลย มาซื้อฮาคิตรงนี้ได้เลยตรงนี้จะเป็นฮาคิสังเกตใช่ไหม โอเคใช่เป็นฮาคิสังเกต แล้วก็มาตรงนี้ เป็นเลเวลแปดร้อยห้าสิบฟาร์มไม่ถึงห้าสิบแล้วก็ขึ้นมาฟาร์มข้างบนจะเป็นฟาร์มตรงนี้ แปดร้อยห้าสิบพอแปดร้อยห้าสิบปุ๊บก็มาฟาร์มตรงนี้ เลเวลเก้าร้อย พอถึงเลเวลเก้าร้อยเสร็จปุ๊บก็ไปฟาร์มถึง ถึงเลเวลหนึ่งพัน ย้ำเลเวลหนึ่งพัน เลเวลหนึ่งพันก็จะอยู่ตรงติ๊ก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 ตรงนี้ โอเค ฟาร์มถึงเลเวล ฟาร์มถึงเลเวลเก้าร้อยพอเก้าร้อยปุ๊บก็ฟาร์มไปถึงเลเวลหนึ่งพันเลยก็คือฟาร์มไปถึง หนึ่งร้อยเวล นั่นเอง เกาะนี้เหมือนจะต้องฟาร์มนะเป็นเกาะหนึ่งร้อยสี่สิบหนึ่งร้อยยี่สิบห้า นี่ข้างหน้าก็จะเป็นเกาะหนึ่งละหนึ่งพัน ข้างหน้าจะเป็นเกาะหนึ่งพันให้ฟาร์มตรงนี้ก็สามารถซื้อ ฮาคิ ตรงเกาะทองฟ้าจะเป็นฮาคิสังเกต ส่วนตรงนี้จะเป็นฮาคิเกาะ วิธีการซื้อฮาคิเกาะก็ตรงนี้เลย นี่จะมาซื้อฮาคิเกาะได้ นี่ก็คุณใช้ skill ไปแล้ว จุดจุดเกิดก็คือจุดตรงนี้เลย ส่วนอันนี้น่าจะเป็น น่าจะเป็นขายดาบ ส่วนตรงนี้ก็เหมือนเกาะแรกเลยตลาดมืดก็เอาไว้ขายของแบบนี้ ซื้อผลได้ขายผล ฟาร์มถึงเลเวลหนึ่งพันไปถึง เลเวล อะไรอะ หนึ่งพันหนึ่งร้อยพอหนึ่งพันหนึ่งร้อยปุ๊บให้มาฟาร์มถึงเลเวลตรงนี้ ข้ามสะพานมา ข้ามสะพานมาตรงนี้ มาฟาร์มถึงเลเวลหนึ่งร้อยห้าสิบ พอหนึ่งร้อยห้าสิบมาฟาร์มถึงหนึ่งร้อย ยี่สิบห้า ก็คือเกาะ เออเออ เกาะตรงนี้เลย ใช้เวลาเดินทางก็นานแล้วเนี่ย ถึงหนึ่งร้อยยี่สิบห้านะหนึ่งพันหนึ่งร้อยยี่สิบห้า ใช่หนึ่งพันหนึ่งร้อยยี่สิบห้า หนึ่งพันสองร้อยยี่สิบห้าพูด ผิด จุด save ก็จะอยู่ตรงนี้ น่าจะอยู่ตรงนี้นะ เดี๋ยวนะ อ๋ออยู่ตรงนู้น จุด save ก็จะอยู่ตรงนู้น ตรงนี้ตรงนี้จุด save จะอยู่ตรงนี้เราจะเข้าไปเกิดข้างในนั้น ฟาร์มถึงหนึ่งหนึ่งเรียกหนึ่งร้อยยี่สิบ หนึ่งร้อย ไม่ใช่หนึ่งร้อยหนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ ฟาร์มถึง เลเวลสี่พัน หนึ่งร้อย หนึ่งร้อย หนึ่งพันสี่ร้อย หนึ่งไม่ใช่หนึ่งพันสี่ร้อยพันฟาร์มไปถึงหนึ่งพันสามร้อยยี่สิบห้า พอฟาร์มถึงหนึ่งพันสามร้อยสิบห้าปุ๊บ แป๊บนึงนะ โอเค รู้สึกรำคาญ ตรงนี้ก็จะเป็นหนึ่งพันสี่ร้อย ฟาร์มถึงหนึ่งพันสี่ร้อยปุ๊บ ต่อไปก็เป็นทางด้านของเกาะนี้ละ เกาะนี้ก็จะเป็นเกาะที่บอสเกิด จะต้องมาฟาร์มตรงนี้เลย เดินตึ้งเตรียมตุ้มเตรียม ตรงนี้ก็จะเป็นเลเวลหนึ่งพันห้าร้อย ฟาร์มถึงตรงนี้ไปถึงตรงนี้ เลเวลหนึ่งพันหกร้อย ฟาร์มถึงหนึ่งร้อยห้าสิบ หนึ่งร้อยห้าสิบตอนนี้ตรงนี้เราต้องฟาร์มนะแต่เราจะรีวิวก่อน ต่อไปก็จะเป็นทางด้านของ เกาะเรือแล้ว ทางด้านของเกาะเรือเดี๋ยวพาไป
กลิ่นจนจะหายเหม็นละ หนูแล้วทำไมกินเสร็จไม่เก็บล่ะลูก
จะเคป่า โอเค อย่าตายเลยดีกว่าจะได้ไปเกิดตรงเกาะแรกมันจะอยู่ทางด้านหลัง ของเกาะแรก ด้านหลังของเกาะหนึ่งพันหนึ่งร้อยแปดสิบนะด้านหลังของหนึ่งร้อยแปดสิบ จะเป็นเกาะกองทัพเรือแล้ว นี่เกาะ อันนี้ก็จะเป็นเกาะฟาร์มดันจะเอาอัญมณีไปแลก ไปซื้อผลหรือไปสุ่มผล คลิปนี้จะทำเป็นคลิปแยกนะ โลกใหม่กับโลกเก่าจะทำเป็นคลิปแรก ก็จะถึงกองทัพเรือเรียบร้อย ให้ฟาร์มเลเวลตรงนี้ ปุ๊บ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบอยู่ตรงไหนขอหาก่อน น่าอยู่ตรงนี้นะ ใช่ปะ ฟาร์มถึงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบ หนึ่งพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบ ถึง ถึง หนึ่งพัน น่าจะอยู่ตรงนี้ปะตรงนี้ตรงนี้น่าน่าจะถึงตรงนี้ปะ หนึ่งพันแปดร้อย พอไปถึงหนึ่งพันแปดร้อยปุ๊บพอหนึ่งพันแปดร้อยปุ๊บให้มาฟาร์มถึงตรงหนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบ พอฟาร์มถึงหนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบปุ๊บ ให้มาฟาร์มตรงนี้ หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบห้า และตรงที่ลงดัน ลืมบอกตรงนี้คือจุด save จุดเกิดนะ แล้วก็ตรงนี้จะเป็นที่ลงดันนะ ต่อไปก็จะเป็นเกาะนางเงือก ก็จะคือเกาะเดี๋ยว เกาะ เลเวลหนึ่งร้อยห้าสิบสามารถมา เดี๋ยวเดี๋ยวอันนี้คืออะไรอ่ะ อันนี้คืออะไรอ่ะขอดูก่อนนะ ทำไม ทำไมไม่เคยเห็นเลย เฮ้ย อ๋อ ทำไมพี่ไม่เคยบอก นี่ก็จะเป็นตรงนี้เลยตรงนี้ตรงนี้ จะได้ไปเกาะใหม่ เลเวลหนึ่งพันห้าร้อยจะได้ไปเกาะใหม่นะ แต่ ไปเกาะใหม่จะได้ไปตี จะได้ไปตีปลาฉลาม เอ้ยไม่ใช่ปลาฉลามไปตีเจ้าได้ จะได้ จะได้เวลสามพันสาม ล้าน นี่จะเป็นตรงนี้ จะเขาจะให้เราไปหาแผนที่ นั่นก็คือเกาะเงือก เกาะนางเงือก ขอใช้เวลาเดินทางก่อน ก็จะตรงไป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  ก็นางเงือกจะใช้เวลาหน่อยนะ มันไกลที่สุดเลยอะ ไกลที่สุดใน ในเซิร์ฟในเนี่ย ในโลกเก่าแล้วอะตรงเนี้ย เวลาเดินทางนานมากตรงนี้ นี่ตรงนี้ตรงนี้ นี่ก็คือเกาะเงือก เกาะนางเงือก ที่เอาแผนที่เรามารับ quest นะ แล้วก็จะแขวน นี่ตรงนี้ ไม่รู้จุด save อยู่ตรงไหนนะ นี่เกาะสองพันก็จะมารับ quest ตรงนี้ รับ quest ตรงนี้เลย ตรงนี้